ผมทนเห็นคุณแต่งตัวบ้าๆไม่ได้อีกแล้ว
นี่ดีมแต่งตัวแย่ขนาดนั้นเลยเหรอบอย
ยังจะกล้าถามอีกเหรอ นี่คุณดูผม เนียบเป๊ะทุกอย่าง ผมถามจริงเหอะ คุณไม่เขินบ้างเหรอเวลาเดินกับผมอะ ดีมถ้าหิวกินก่อนเลยนะ เดี๋ยวอาหารที่เหลือน่ากำลังตามมา
ได้ค่ะงั้นดีมไม่รอแล้วนะ
โอเค มีช้อนกลางทำไมไม่ใช้ช้อนกลางตัก
ก็ช้อนนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะบอยไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ได้ มันดูเสียมารยาท เหมือนคนไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนน่ะ มีช้อนกลางก็ใช้ช้อนกลางสิ โห สวยจัง นี่คุณเห็นผู้หญิงคนนั้นไหม
อืม
แต่งตัวอย่างกับหลุดออกมาจากแมกกาซีนน่ะ แล้วดูคุณสิ เลิกใส่ได้แล้ว ไอ้เสื้อยืดเก่าๆ กางเกงยีนขาดๆเนี่ย ทุเรศ
ดีว่ามันก็สบายดีออกบอยใส่ไปไหนมาไหนก็คล่องตัว
เป็นผู้หญิงเนี่ย ต้องรู้จักหัดแต่งเนื้อแต่งตัว ผมเผ้าเนี่ยก็ต้องเซ็ต ควงไปไหนจะได้ไม่อายคน
อ๋อ ไม่น่าล่ะบอยถึงไม่เคยชวนดีมไปเจอเพื่อนๆเลย
เอาไว้คุณแต่งตัวเหมือนผู้หญิงคนนั้นเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไป ดีม ผมว่าจะพาคุณไปห้างก่อนนะ
เอาเดี๋ยวว่าจะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไง
ไม่เอาอ่ะ ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมว่าจะพาคุณไปซื้อเสื้อผ้า ผมทนเห็นคุณแต่งตัวบ้าๆไม่ได้อีกแล้ว
นี่ดีมแต่งตัวแย่ขนาดนั้นเลยเหรอบอย
<laughs> ยังจะกล้าถามอีกเหรอ นี่คุณดูผม เนียบเป๊ะทุกอย่าง ถามจริงเหอะ คุณไม่เขินบ้างเหรอเวลาเดินกับผมอะเดี๋ยวใครๆเขาจะไปนินทาได้ เพราะผู้ชายเนี้ยบอย่างผมเนี่ยทำไมกล้าควงผู้หญิงแบบคุณ เอาเป็นว่าตามนี้ เดี๋ยวผมพาคุณไปซื้อเสื้อผ้าก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปซุปเปอร์กัน เร็วสิดีม เดี๋ยวไม่ทันพี่ปองนะ นี่ก็เลทแล้วเนี่ย
ก็รีบอยู่นี่ไง ไอ้ส้นสูงนี่มันเดินไม่ถนัดเลยอะบอย ถ้าดีมหัวล้มฟาดพื้นขึ้นไปอะบอยต้องรับผิดชอบนะ
ไม่ล้มหรอกนะ ไปเหอะเร็ว เดี๋ยวคุณรอผมตรงนี้ก่อนนะ พอดีผมลืมของอะ
ไม่เอาอะดีมไปด้วย
เดินไม่ถนัดไม่ใช่หรอ รอตรงนี้แหละ เออคุณครับ
คะ
เออคุณหน้าคุณคุณนะครับ เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับ
แหมคิดจะจีบผู้หญิงแต่มุกเชยมากเลยนะคะ
<laughs> อืม แล้วคุณชอบไหมครับ ผมก็แค่ทำตามที่หัวใจเรียกร้องนะครับ
แล้วมีธุระอะไรคะ
อ๋อ อืม เมื่อวันก่อนนะครับ ผมเจอคุณแถวนี้ คุณทำงานแถวนี้เหรอครับ
ค่ะฉันทำงานแถวนี้
อืม งั้นดีเลย ผมก็ทำงานแถวนี้เหมือนกัน เราควรจะทำความสนิทสนมกันไว้นะครับ
ธุระของบอยคือเรื่องนี้เหรอ
เออดีม
คุณจีบผู้หญิงอื่นเหรอ คุณทำอย่างนี้กับดีมได้ยังไงอะดีมเป็นแฟนคุณนะ
ที่แท้ก็มีแฟนอยู่แล้วแต่คิดจะจีบฉันเนี่ยนะ
แต่เราก็ยังไม่ได้แต่งงานกันนะครับ ผมก็มีสิทธิ์เลือกว่าใครเหมาะสมกับผม
เหมาะสมเหรอ บอยหมายความว่ายังไง
ก็ดูสภาพคุณสิดีม แต่งตัวก็ไม่เป็น หน้าก็เหย บอกตรงๆนะ ผมรับไม่ได้จริงๆ
รับไม่ได้แล้วคุณมาจีบดีมทำไม
ก็แค่จีบเล่นๆน่ะ แต่ดันติด ก็แค่นั้น
คุณนี่มันเลวได้โล่จริงๆเห็นผู้หญิงเป็นของเล่น
แต่ไม่ใช่กับคุณนะครับ ผมว่าเราสองคนเหมาะสมกันที่สุดเลย
คุณคิดเอาเองหรือเปล่า คนอย่างคุณเนี่ยนะเหมาะสมกับฉัน ที่ฉันเห็นก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งพยายามใส่ของแบรนด์เนม แต่ขอโทษนะคะอย่าคิดว่าฉันมองไม่ออกไอ้นาฬิการองเท้าทุกอย่างที่คุณใส่อ่ะมันของปลอมทั้งนั้น แล้วมันก็ยังปลอมเหมือนตัวคุณอ่ะดูยังไงก็ไม่มีทางเทียบฉันกับฉันได้หรอก
เออ
อ๋อแล้วก็อีกอย่างคุณมันก็เป็นแค่ผู้ชายสันดานเลวที่ชอบดูถูกผู้หญิงโดยเฉพาะแฟนตัวเองหัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองซะบ้างนะ
หน่อยนางนางผู้หญิงบ้า
แต่คุณก็คิดจะจีบฉันไม่ใช่หรอเป็นไงอะโดนคนอื่นเขาดูถูกบ้างรู้สึกไง ในฐานะผู้หญิงด้วยกันน่ะ คุณควรเลิกกับไอ้ผู้ชายหน้าตัวเมียคนนี้ซะ เขาดูแลคุณไม่ได้หรอก ผู้หญิงที่ทั้งสวยและน่ารักอย่างคุณน่ะ หาแฟนที่ปกป้องดูแลและให้เกียรติคุณได้มากกว่านี้ เชื่อฉัน
ถึงคุณไม่พูด ฉันก็คิดจะเลิกอยู่แล้วล่ะค่ะ
อะไรนะดีม คุณกล้าเลิกกับผมเหรอ น้ำหน้าอย่างคุณเนี่ย ไม่มีทางหาแฟนใหม่ได้หรอก
คุณยังไม่เลิกหลงตัวเองอีกเหรอ คุณนี่มันเกินเยียวยาจริงๆเลยอะ ฉันอดทนมานานแล้ว คุณดูถูกฉันมาตลอด ไม่เคยแม้แต่จะชื่นชมหรือยินดี คิดว่าตัวเองดีวิเศษที่สุด เราเลิกกันเถอะบอย คุณมันแย่เกินไปกว่าที่จะเป็นแฟนฉันอะ
สมน้ำหน้าหมาหัวเน่า
โอ้ย เอ้ย โถ่เอ้ย ไปได้กันนี้ ไอ้พวกผู้หญิงหน้าโง่ มีผู้ชายดีๆแบบนี้ไม่เอา ชาตินี้คงหาแฟน perfect แบบนี้ได้หรอกเว้ย อยู่เป็นโสดกันไปเถอะ โถ่เอ้ย